สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ก็มีอีกคลิปหนึ่งนะวันนี้ นี่ปลีกล้วย กล้วยหน้าบ้านนะกล้วยน้ำว้าสมใจก็ไปตัดมาเมื่อเช้านี้ ก็จะทำ ต้มกะทิปลีกล้วยกับกระดูกหมูนะกระดูกอ่อนของหมู ก็ตามมาดูสมใจทำกันจ้ะ อันนี้ก็น้ำนะ อันนี้ที่มัน เป็นสีแดงๆอยู่ก็เอาออกไปนะไม่ต้องเอา เพราะว่า มันจะเหนียว กินของในบ้านทั้งนั้นนะสมใจถ้าจำเป็นถึงค่อยซื้อ อันนี้ก็เอาออก อันนี้ไม่เอา มันเหนียวนะ แต่ถ้าว่าลูกหลานมากๆก็ใส่ได้อยู่ เคี่ยวเอานิดนึงนะ เนี่ยมันดำแบบเนี้ยสมใจก็คิดว่ามันจะแก่ก็เลยไม่เอา และอีกอย่างนึงหัวนี้ก็ใหญ่มาก ก็ดีกว่าทิ้งนะ อะไรที่กินได้ก็เอามากินนะเดี๋ยวนี้นะตามตลาดเขาก็เอาขายกันแล้วนะหัว5 บาท10 บาทหรืออะไร ก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนะเพราะไม่ได้ออกไปตลาดบ่อย จะหากินหาอยู่แต่ในสวนนั้นทั้งนั้น ค่อยๆแกะไป เนี่ยมันดำ อะไรไม่ควรจะซื้อก็อย่าไปพิไรซื้อนะอะไรกินไม่เป็นก็หัดกินให้มันเป็น ยุคนี้นะเศรษฐกิจมัน ผันผวนนะ ยิ่งคนสูงอายุด้วยแล้วนะยากมากที่จะทำงานได้ เงินได้ทองมา แบบ ง่ายๆมันจะมีข้อห้ามซะหมดเลย ไม่เอานะ มันมีทำอีกวิธีหนึ่งแต่ สมใจก็เลือกเอาทำวิธีนี้ ยางกล้วย ติดมือเหนียวเหนอะหนะเลยนะ จับมาซ้อนๆกันแล้วก็หั่น เราจะหั่นแบบไหนก็ได้นะอยู่ที่เรา แต่สมใจเลือกหั่นแบบให้มันละเอียด เพราะว่ามันจะมียางด้วยนะ วันนี้กินแต่เรื่องกล้วยทั้งนั้นเลย ไส้กล้วยแกงส้ม ปลีกล้วยแกงเลียง ไม่มีทิ้งนะ รับรอง รู้กินรู้อยู่นะ แต่ตรงนี้มันอ่อนแล้ว ก็หั่นแบบนี้เลย เขียงก็เปิดยางกล้วยเดี๋ยวมันจะดำ ล้างสักหน่อยเนาะเดี๋ยวจะเอากล้วยไปล้าง เอาไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะปลีกล้วย สักครู่นะเอาขึ้นไฟเลย ตอนนี้ก็มีกะทิตั้งบนเตานะ ง่ายๆเลย ก็ใส่หัวหอมไป เป็นหัวหอมทุบบุบๆนะ ที่ขาดไม่ได้ก็ กะปินะ บ้านสมใจจะกินกะปิแทน อาหารอื่นหลายๆอย่าง อันนี้ก็กระดูกหมูอ่อน กระดูกอ่อนหมูนะ เป็นกระดูกขี้โครงที่สมใจต้มเปื่อยแล้ว ปลีกล้วยก็เอาไปล้างน้ำหกสองหนสามหนได้เลยนะเพื่อน มันจะได้ใส่ยาจากยางนะ แล้วก็ เอามาใส่หม้อเลย ปกติสมใจจะแกงกับกุ้ง แต่ตอนนี้กุ้ง อยู่ตลาดนะ ก็ใส่กระดูกอ่อนหมูไป ได้หมดถ้าเราไม่ติดเงื่อนไข หั่นยังไงก็ได้นะ ปลีกล้วย มันอยู่ที่เรา สนใจก็หั่น เป็นชิ้น พอได้ตัก นี่เลย เห็นไหม ไม่ได้ใส่อะไรนะ ในปลีกล้วย จะขาวจะดำก็อยู่ในธรรมชาติของเขาเลย ก็จะขอใส่ผงนัวนิดนึงนะ วันนี้จะทำเร็วกว่าปกติสักหน่อย น้ำตาล อุ้ย ใส่เยอะไปต้องเอาคืนนะเนี่ย นี่แหละ นี่ เอาพอติดทัพพีพอ ทัพพีหรือตะหลิวนะ ใส่มากไปมันจะหวาน สมใจชอบกินผัก ผักอะไรก็ได้ให้มันเป็นผักเถอะ กินหมดนะ โดยมากจะเป็นผักบ้านๆ เพราะว่าคิดว่ามันจะ ปลอดภัยจากสารเคมีสักนิดนึง เพราะร่างกายเราก็ไม่ใช่จะแข็งแรงสักเท่าไหร่นะ โอเคเลย เคยกินแต่แกงกุ้งนะ คราวนี้เอามาแกงกระดูกอ่อนหมูบ้าง รสชาติก็โอเคอยู่นะ แต่มันไม่หอมกุ้งเท่านั้นเอง แต่มันก็หอมกะปิ ที่ใส่น้ำต้มกระดูกหมูก็เพราะว่า ในกระดูกหมูอ่ะมันมีอะไรที่ดีๆต่อร่างกายของเราเยอะนะ เราต้มให้กระดูกหมูมันเคี้ยวออกเนี่ยเขาบอกว่ามันมี อะไรนะคอลลาเจนอะไรเนี่ยเยอะนะ ในกระดูกอ่อนหมู ก็คิดว่าทำทางที่ดีที่สุดแหละ เดี๋ยวว่ากินยาเป็นอาหารสมใจคิดว่านะ ใส่เกลือนิดนึง กินอาหารให้เป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหาร สโลแกนสมใจนะ เพราะสมใจไม่ชอบ เช้าเที่ยงเย็นกินมันแต่ยาอยู่นั่นแล้ว เสร็จแล้วก็ยังไม่หาย ผ่อนงานผ่อนได้ผ่อนอะไรก็ผ่อนได้อาหารการกินแล้วก็ต้องรู้จัก หาที่มันดีมีประโยชน์กับร่างกายของเราให้ดีที่สุด ไม่ได้เลย ส่วนนี้ตักเชลฟี่หน่อยนะ นี่นะ น่ากินแหละ บ้านสมใจก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ เห็นไหม ต้มกะทิปลีกล้วย กับกระดูกหมูใส่ กะทินะเขาเรียกต้มกะทิปลีกล้วยนั่นแหละปลีกล้วยใส่กระดูกหมูนะ ง่ายๆเลยและนี่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมบ้านสมใจจ้ะ สวัสดีจ้ะ